สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีรถดินนะคะ จากคุณแม่ใหม่นะคะ FC น้องฝ้ายนะคะ มาส่งให้พี่ใบเฟิร์นและน้องประกายแก้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ รถจะเข้าไม่ได้นะคะ เราต้องเทไว้หน้าบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอารถเข็นนะคะ เข็นเข้าไปในบ้านของสองสาวนะคะ ก็จะเป็นรถสิบล้อนะคะ ดูพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นอยากขึ้นรถสิบล้อบอก
ไปนะพี่
โอ้ ลงทางเขาหรือเปล่านี่
โอ้ยรถเดียวก็เต็มแล้ว
รถเดียวก็เต็มถนนแล้ว ดูพี่เฟิร์นอยากขึ้นรถสิบล้อ ไอ้ท่อบนาเถิน ท่อบเนนาเถิน
ไม่เอาละ
มันมีท่อน้ำเด้อให้เขาระวังตรงนั้นด้วย ดูสองสาวสองสาวได้ยินเสียงรถนะคะ
นี่มาดีจะกำนะกี่ เอากันมาจ้าเลยโม
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ใหม่นะคะ FC น้องฝ้ายนะคะ ที่เมตตาพี่ใบเฟิร์นและประกายแก้วนะคะ สั่งกองดินมาให้นะคะ ให้สองสาวได้ที่นอนใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รถสิบล้อมานะคะ มาดูว่าพี่เฟิร์นทำอะไร ประกาย ตื่นเต้นหนักมาก โอ้ย น้ำลาย พี่เฟิร์นค่ะ ใจเย็นๆค่ะ พี่เฟิร์นอยากขึ้นรถสิบล้อเหรอคะ มาอีกแล้วค่ะ คันที่สองนะคะ อันนี้เป็นคันที่สองนะคะ ไม่มีที่ลงนะคะ เข้าไม่ได้ อันนี้ฝั่งนี้ก็ เอ้ย ฝั่งนี้นะคะ ก็ ขวางทาง ดู ดูสองสาว โอ้ อยากขึ้นรถบ่น่ะ โอ้ยรักกัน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  นี่นะคะสองกอง เหลือขนเข้าให้สองสาว